อ่ะสวัสดีครับอยู่กับพี่วาว่านะครับอยู่กับเกม tsx by astronize นะครับมาพูดถึงระบบภูตกันบ้างนะครับตอนนี้เนี่ยมีระบบใหม่เข้ามาคือระบบภูตนะครับภูตมีทั้งหมด4ตัวที่เข้ามาใหม่นะเทพโชคลาภนี่มันเก่าแล้วนะก็คือเป็นตัวที่ลอยๆวิวๆอยู่ข้างหลังนะครับแล้วก็ภูตตัวใหม่เนี่ยเวลาเรากดใช้นะก็คือจะออกไปแทนเทพโชคลาภนะครับแล้วก็เราจะเห็นนะจำนวนที่มันขึ้นอยู่ตรงนี้นะ 40,000 กว่าครั้งก็คือพี่กดอัพไปนะครับนะกดอัพไปที่ตัวภูตนะครับก็เลยทำให้มีแต้มอยู่ตรงนี้คือเราใช้ตัวไหนเนี่ยมันก็จะอยู่ 40,000 นั่นแหละทีนี้เรามาพูดถึงภูตกันดีกว่าครับภูตเนี่ยจะบวก status นะทุกตัวจะบวก status แตกต่างกันนะครับซึ่งจะบวกแค่ตัวละครหลักนะครับขุนพลไม่ได้บวกนะครับมาดูตัวแรกกันก่อนดีกว่าครับจิ้งจอกไฟนะครับบวกแม่น10บวก HP 200 แล้วก็โจมตี13นะครับมาอีกตัวหนึ่งครับ นางฟ้าเมฆนางฟ้าเมฆเนี่ยจะบวก cri damage 10นะครับ SP 200 แล้วก็ปัญญานะครับปัญญา 13 ก็เหมาะกับสายเวทนะครับจริงๆพี่ว่าเวทบางคนน่าจะเล่นเอาเลือดมากกว่าเลือดกับแม่นนะเอาไว้จับอะไรอย่างเงี้ยนะครับ นะแต่ว่าก็จะมีโจมตีติดมา 13 ส่วนปัตโตเยานางฟ้านะครับบวกไวสูงสุดถึง 25 นะครับก็เลเวล 20 ตอนนี้เลเวล 13 แล้วอย่างที่บอกนะครับนี่คือตัวหนึ่งที่ ต้องมีเพราะว่าอะไรรู้ไหมฮะ สามารถรับค่าประสบการณ์เพิ่มขึ้น 1.5 ตัวอื่นเนี่ยจะเป็น 1 หมดนะครับ นะเดี๋ยวจะบอกว่าเอามาจากไหนนะครับมาดูตัวสุดท้ายครับอิงอิงฮะ บวกหลบ 2 ป้องกัน 3 นะฮะ3เปอร์แล้วก็ไวแค่ 4 เท่านั้นเองครับแต่ว่าก็แค่เลเวล 10 ก็ได้แล้วนะครับ ก็จะมี 4 ตัวนี้ที่เข้ามาใหม่ครับแต่ละตัวได้จากไหนบ้างนะครับมาดูจิ้งจอกไฟกับเมฆก่อนครับอยู่ที่ร้านค้าตรงนี้ครับร้านค้าทั่วไปนะครับจิ้งจอกนี่นะครับโอกาสออก 2% นะครับแล้วก็เมฆโอกาสออก 2% เหมือนกันไอ้2ตัวนี้เนี่ยถ้าจำไม่ผิด ตัวจิ้งจอกไฟเนี่ยโดนไป80กล่องนะครับส่วนภูตเนี่ยพูดไอ้นางฟ้าเมฆเนี่ยโดนไป60แต่60เนี่ยได้2ตัวแล้วตัวที่เราได้ตัวต่อไปเนี่ยเขาจะมาเพิ่มเลเวลให้นะครับกับ จากเวล1เป็นเวล2ซึ่งแม่งไม่ได้คุ้มเลยนะครับเพราะว่ากดเทพโชคลาภแค่20อันก็ได้แล้วนะถ้าจำไม่ผิดนะครับก็ความซวยนะครับก็คืออยากเปิดทีเยอะๆนะครับเดี๋ยวมีคลิปให้ดูนะครับ ส่วนอีกหนึ่งตัวนะครับที่หลายๆคนอยากได้แน่นอนนะครับก็คือตัวของ ตัวนี้นะครับกิจกรรมนะครับรางวัลนี่ตัวนี้นะครับ อิงอิงนะครับอิงอิงก็อยู่ในนี้นะครับก็ตีมอนเก็บไปเรื่อยครับ300กว่านี่เปิดมาไม่กี่ชั่วโมงก็ได้มา120แล้วนะครับก็รอแรกตัวนี้มีอยู่เหมือนกันนะฮะเพราะว่าเก็บสะสมไว้ดีกว่านะครับแล้วก็อีกตัวหนึ่งนะครับจะได้จากตัวของ ปาโตเยารูเล็ตครับจะอยู่ในนี้เลยนะครับจะอยู่ในนี้เลยมันก็จะมีกล่องที่เป็นกล่องสุ่มนะครับแล้วก็คือถ้าเกิดใครอยากได้ชัวร์ๆก็คือสุ่มปาโตเยารูเล็ตตัวเนี้ย600ครั้งเราจะเอามาแลกในตรงนี้ได้นะครับนี่ครับจึ๊ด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 รางวัล แล้วก็ อันไหนเอ่ย ที่มันเข้ามาใหม่วันนี้ นี่ครับนี่แลกไปแล้วนี่ นะครับ600ครั้งครับการันตีได้แน่นอนครับสำหรับปาโตเยานะฮะ ปาโตเยานางฟ้าหรือนะฮะเติมนะครับเติม300เขาจะให้เป็นกล่องสุ่มซึ่งโอกาสออก 2% เหมือนพวกนั้นเลยครับซึ่งโอ้โห 2% ได้มาประมาณตอนสุ่มรูเล็ตได้ประมาณ6กล่องไม่ได้เลยนะครับก็เติมจนการันตีนะครับใช้คำว่าสุ่มการันตีมาแล้วกันนะครับก็ประมาณนี้ครับสำหรับ พูดนะครับการอัพเลเวลนะครับก็นี่ฮะใช้เทพโชคลาภอัพครับ คือการกดใช้เทพโชคลาภให้เข้าไปอยู่ในตัวนางฟ้านั่นแหละมันก็จะอัพเวลแต่ถ้าสมมติว่าเราอยากเปลี่ยนอัพเวลตัวอื่นบ้างสมมติว่าเนี่ยจะอัพจิ้งจอกไฟนะปุ๊บนี่ปุ๊บ เห็นปะขึ้นมาเลเวล5เลยครับ แต่ว่าเขาก็มารวมตรงนี้อยู่ดีนะมารวมตรงนี้อยู่ดีแต่ว่าจิ้งจอกไฟจะเลเวลขึ้นนะครับว่าเนี่ยเป็นเลเวล5ก็บวกเลื่อนขึ้นมาอีก200แล้วนะครับก็สายเก็บเวลต้องตัวนี้ก่อนครับ ก็โอเคครับจบคลิปนี้แค่นี้ละกันนะครับฝากไลค์ฝากแชร์ด้วยนะครับสวัสดีครับ